สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยใช้สูตรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนจะต้องพิจารณาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก และนับจำนวนลูกบาศก์ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากให้ได้ก่อนนะคะ และนักเรียนจะต้องรู้จักหน่วย ความกว้าง ความสูง และความยาวค่ะ ซึ่งจากแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ให้นักเรียนสังเกตลักษณะของจำนวนลูกบาศก์นะคะ ทั้งสองลูกว่ามีหน่วยความกว้าง ความสูง และความยาวเป็นเท่าไรค่ะ จากนั้นนักเรียนจะได้สูตรการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากดังนี้นะคะ ความกว้างคูณความยาว คูณความสูง หรือที่เราเรียกง่ายๆสั้นๆว่า กว้าง คูณยาว คูณสูงนั่นเองค่ะ และนี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จากรูปจะเป็นวิธีแสดงการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งจากภาพนะคะจะเห็นว่าปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีความกว้างอยู่ที่ สาม เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ ห้า เซนติเมตร และความสูงอยู่ที่ สอง เซนติเมตรค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะคะนักเรียน นักเรียนจะต้องลอกสูตรการหาปริมาตรลงไปค่ะ สูตรในการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะเท่ากับความกว้าง คูณความยาว คูณความสูง จากนั้นนะคะ นักเรียนนำความกว้างความยาวและความสูงมาคูณกัน จะได้เท่ากับ สาม คูณ ห้า คูณ สอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งผลคูณจะได้เท่ากับ สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นแล้วปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้จะเท่ากับ สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกัน งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ จากข้อที่หนึ่งจะเห็นความกว้างจากภาพนะคะ สาม เซนติเมตร ความย- ความยาว สี่ เซนติเมตร และความสูงเท่ากับ แปด เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนักเรียนนำหน่วยต่างๆนะคะ มาคูณกันทั้งหมดค่ะ จะได้เป็น สาม คูณ สี่ คูณ แปด ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งก็คือเท่ากับ เก้าสิบหก ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง นักเรียนคะ นักเรียนบอกได้ไหมคะว่าความกว้างความยาวความสูงของรูปที่สองเป็นเท่าไรบ้างค่ะ ความกว้างจะเท่ากับ ห้า เซนติเมตรนะคะ ความยาวจะเท่ากับ สิบ เซนติเมตร และความสูงจะเท่ากับ สอง เซนติเมตรค่ะ นักเรียนนำค่าทั้งหมดมาคูณกันนะคะ จะได้เป็น ห้า คูณ สิบ คูณ สอง เท่ากับ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และต่อไปเป็นข้อสุดท้ายนะคะ ที่จะมีภาพให้นักเรียนดูค่ะ ข้อที่สามนะคะ จะเห็นว่าความกว้างในรูปนี้เท่ากับ เจ็ด เซนติเมตร ความยาวเท่ากับ สิบห้า เซนติเมตร และความสูงเท่ากับ สิบ เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนักเรียนนำความกว้าง ความยาว ความสูงมาคูณกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เป็น เจ็ด คูณ สิบห้า คูณ สิบ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะนักเรียน วิธีการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่นักเรียนจำสูตรในการหาง่ายๆ คือความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนั่นเองค่ะ จากการแสดงวิธีทำเมื่อสักครู่ทั้งหมด สาม ข้อนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ และเรื่องต่อไปค่ะ จะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาและการแสดงวิธีทำในการหาปริมาตรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะนักเรียน การแสดงวิธีการแก้โจทย์ปัญหา นักเรียนจะต้องมีความเข้าใจในสี่ขั้นตอนนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นขั้นตอนการทำความเข้าใจโจทย์ นักเรียนคะ อย่าลืมอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะ อ่านให้ครบ แล้ววิเคราะห์ว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร และโจทย์ถามอะไรค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นวางแผนนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องนำการหาปริมาตรต่างๆ มาใช้สูตรของปริมาตรสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้น ซึ่งมีอยู่ว่าความกว้างคูณความยาวคูณความสูงค่ะ และขั้นตอนที่สามจะเป็นขั้นตอนของการลงมือทำ ซึ่งก็คือการแสดงวิธีทำนั่นเองค่ะ นำผลลัพธ์ต่างๆนะคะ มาคูณกันให้เรียบร้อย จากนั้นขั้นตอนที่สี่ก็คือขั้นของการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะ ตัวอย่างนะคะจะอยู่ในท่าที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดค่ะ จะเป็นตัวอย่างของแท่งคอนกรีตทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง เก้า เซนติเมตร ยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร สูง สี่ เซนติเมตร ก้อนอิฐมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งขั้นทำความเข้าใจโจทย์ในข้อนี้ โจทย์เขาถามว่าแท่งคอนกรีตมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง จากนั้นเขาวางแผนโดยการใช้สูตรของปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก และลงมือทำ แสดงวิธีทำนะคะ โดยนำ เก้า คูณ ยี่สิบห้า คูณ สี่ ได้เท่ากับ เก้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ความสมเหตุสมผลของคำตอบ แท่งคอนกรีตนี้มีความกว้าง เก้า เซนติเมตร ซึ่งยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร และสูง สี่ เซนติเมตร จะได้ปริมาตรของแท่งคอนกรีตประมาณ สิบ คูณ สามสิบ คูณ สี่ ซึ่งจะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย ดังนั้นถือว่าคำตอบ เก้าร้อย มีความสมเหตุสมผลค่ะและส่วนต่อไปนะคะ นักเรียนจะต้องแสดงวิธีทำค่ะ โดยคิดเฉพาะขั้นตอนที่สามหรือขั้นลงมือทำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำไปพร้อมกันในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ ส่วนข้อที่สี่ และข้อที่ห้า ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ นักเรียนจะต้องลงมือแสดงวิธีทำเองนะคะ ไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง วุ้นกะทิทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง ห้า เซนติเมตร ยาว แปด เซนติเมตร สูง สอง เซนติเมตร วุ้นกะทินี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้นะคะ เมื่อเรานำมาวิเคราะห์ เราจะได้ทั้งความกว้าง ความยาว และความสูงค่ะ และโจทย์ข้อนี้จะถามว่า วุ้นกะทินี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง จากนั้นนักเรียนก็สามารถนำมาแทนค่าลงในสูตรได้เลยค่ะ ซึ่งสูตรในการแสดงการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะเท่ากับความกว้าง คูณความยาว คูณความสูง ซึ่งโจทย์กำหนดมาให้แล้วนะคะ เท่ากับ ห้า คูณ แปด คูณ สอง เท่ากับ แปดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบว่าวุ้นกะทินี้มีปริมาตรเท่ากับ แปดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร หน่วยคือลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เพราะโจทย์กำหนดมาเป็นเซนติเมตรค่ะ และต่อไปนะคะนักเรียน ข้อที่สองค่ะ ในข้อที่สองนะคะ แผ่นไม้กระดาน ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ยาว สี่ เมตร กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร หนา ศูนย์จุดสอง เมตร แผ่นไม้กระดานนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เมตร นักเรียนคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีคำว่าหนาขึ้นมาใช่ไหมคะ และคำว่าหนาเราจะใช้แทนคำว่าสูงนะคะ เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้เมื่อนำมาวิเคราะห์ เราจะได้ความกว้าง ความยาว และความหนาหรือความสูงนั่นเองค่ะ โจทย์ข้อนี้ถามว่าแผ่นไม้กระดานนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เมตร ขั้นของการแสดงวิธีทำ นักเรียนอย่าลืมเขียนสูตรของปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยนะคะ เท่ากับความกว้าง คูณความยาว คูณความสูง และเราจะได้ ปริมาตรของแผ่นไม้กระดาน ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ สี่ คูณ ศูนย์จุดสอง ลูกบาศก์เมตรค่ะ หน่วยนะคะนักเรียน อย่าลืมดูโจทย์นะคะ โจทย์กำหนดมาให้หน่วยเป็นเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเขียนเป็นลูกบาศก์เมตร ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ หนึ่งจุดสอง ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ แผ่นไม้กระดานนี้มีปริมาตร หนึ่งจุดสอง ลูกบาศก์เมตรค่ะ และก็ถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะทำแบบฝึกหัดพร้อมกัน ในข้อที่สาม หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะ หนังสือเรียนเล่มหนึ่ง กว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ยาว สามสิบ เซนติเมตร หนา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร หนังสือเรียนเล่มนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร นักเรียนคะ ในข้อนี้โจทย์ถามว่าอะไรเอ่ย โจทย์ถามว่าหนังสือเรียนเล่มนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ข้อนี้จะต้องมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ไปดูขั้นแสดงวิธีทำเลยค่ะ ขั้นของแสดงวิธีทำ นักเรียนอย่าลืมเขียนสูตรการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยนะคะ ซึ่งเท่ากับความกว้าง คูณความยาว คูณความสูงนั่นเองค่ะ เราจะได้ปริมาตรของหนังสือเรียนทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตร คูณด้วย สามสิบ เซนติเมตร และคูณด้วย หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ คำตอบที่ได้นะคะ เท่ากับ เก้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว หนังสือเรียนเล่มนี้มีปริมาตร เก้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในส่วนของการแสดงขั้นตอนการลงมือทำ โดยคิดเฉพาะขั้นตอนที่สาม ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะคะ ในส่วนของข้อสี่และข้อห้า อย่าลืมทำแล้วนำมาส่งคุณครูนะคะ ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงอีกแล้วเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ